ข่าวดีสำหรับคนที่หารถตู้นะครับ วันนี้เฮียสุวิทย์หามาให้ได้แล้วนะครับ รถตู้คันนี้นะฮะเป็นรถตู้ปี 2018 นะครับ ราคาเมื่อเดือนที่แล้วปีที่แล้วขายอยู่ 800,000 กว่าบาทนะครับ วันนี้นะครับขายอยู่ 799,000 บาท แล้วเฮียสุวิทย์ทำโปรโมชั่นสุดมหัศจรรย์ส่วนลด 100,000 บาทเหลือเพียง 699,000 บาทเป็นปี
99,000 บาท
2018 รถเดิมๆนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดาเครื่อง 3,000 นะครับ ดีเซลนะครับ แล้วก็แอร์ราวเบาะตัวใหญ่นะครับ พร้อมใช้มีม่านนะครับ มีคอนโซลนะครับ สิ่งสำคัญครับ คันนี้เฮียวิทย์บอกเลยครับนะลูกค้าเครดิตดีใช้เงินดาวน์เพียง 9 บาทฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนนะครับ
9 บาท
สิ่งสำคัญครับ รถเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ใครหารถตู้นะฮะไปใช้งานรีบมาครับ สายด่วนเบอร์ 0818743442 คิดถึงรถยนต์คิดถึงรถเรา สวยๆอย่างนี้ต้องที่นี่ครับ ที่ที่ชื่อว่า 999 รถบ้านสุวิทย์ถูกและดี
ถูกและดี